ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังชุมชนแห่งหนึ่งในเขตดอนเมืองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับบอกได้เลยครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยได้แพร่เข้ามายังชุมชน โรงเรียนสถานศึกษามากมายเลยนะครับ ซึ่งเราเถียงไม่ได้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าในขณะนี้เนี่ย มายังกระทั่งเด็กประถม เด็กเล็ก ๆ ก็รู้จักบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เสพบุหรี่ไฟฟ้ากันแล้ว เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพบการทำงานของประธานอสสเขตดอนเมืองครับ ว่าเขามีแนวทางอย่างไรที่จะสกัดกั้นบุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติดที่เข้ามาในชุมชนครับ ติดตามผมมาพบกับประธานอสสเขตดอนเมืองครับ สวัสดีครับพี่เก๋ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือพี่เก๋นะครับท่านเป็นประธานอสสของเขตดอนเมืองนะครับ พี่เก๋ครับ ในฐานะที่เป็นประธานอสสเขตดอนเมืองด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็อยู่ในชุมชนแห่งนี้ด้วยนะครับตอนนี้
ค่ะ
ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ในชุมชนอ่าชุมชนเนี้ยนะคะ มีเด็กแบ่งเป็นสามช่วงวัยอะนะคะคือเด็กเล็กอ่าถึงช่วงป
ครับ
หกอะนะคะ อยู่ชุดหนึ่งแล้วก็เด็กอายุช่วงระหว่างสัก สิบสอง ถึง สิบสี่ ก็ช่วงม หนึ่งถึงมสามนะคะแล้วก็เด็กโตเรียนเทคนิค
ครับ
แต่เด็กที่พบว่าอ่าได้ลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเด็กประมาณป หก ถึงมสองค่ะ
อืมก็ก็ป หกก็ยังถือว่าก็ยังเด็กอยู่นะ
ตอนนี้สิบขวบสูบตั้งแต่แปดขวบอายุแปดขวบหลังจากที่ไปพูดคุยกับเด็กมาค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ แปดขวบนะครับที่ชุมชนอย่างนี้เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วอ่ะในเมื่อพี่เก๋เห็นแล้วว่า เด็กเนี่ยเริ่มตั้งแต่แปดขวบแล้วเราในฐานะที่เราเป็นประธานอสสเขตดอนเมืองด้วยเนี่ย เรามีวิธีการที่จะป้องปรามในเรื่องนี้อย่างไรครับ
ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเด็กๆนะคะ ไปให้ความรู้นะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสารเสพติดนะคะ มีฤทธิ์เนี่ยทำลายหัวใจสมอง อีกหน่อยเด็กอาจจะเรียนไม่รู้เรื่อง ในขณะที่เด็กกำลังสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองก็สามารถระเบิดได้ ที่สำคัญผิดกฎหมายค่ะ
โอ้โหแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยเราไปบอก ไปพูดกับเขาเนี่ยเขาฟังเราไหม
บางคนฟังบ้าง บางคนไม่ฟังบ้างนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ฟังเนี่ยได้ไปคุยกับครอบครัว ครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาก็มีวิธีจัดการของเขา แต่มีครอบครัวหนึ่งอะค่ะที่วันนี้ที่เราจะไปเจอจะเป็นตัวอย่างให้เราทุกคนได้ดูอะค่ะ
แหมท่านผู้ชมครับพอบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ย ที่พี่เก๋จะพาไปเนี่ยพี่เก๋ว่าเขาเขาเขามีความโดดเด่นยังไงพี่เก๋ถึงเลือกครอบครัวนี้
คือ เด็กคนนี้นะคะ พอเขาไปลองสูบเนี่ยผู้ปกครองทราบว่าลองสูบเนี่ยผู้ปกครองมีส่วนที่นำตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไปให้ลองเลย แล้วเด็กเนี่ยก็ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เด็กมีอาการไอแสบคอเจ็บคอ แล้วก็คุณแม่ที่ให้ลองเนี่ยก็บอกว่าอยากให้ลูกรู้ว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเด็กก็เลิกมาได้อะค่ะ
โอ้แสดงว่า คุณแม่ อาจจะเตือนแล้วเหมือนกับเด็กวัยรุ่น ทุกวันนี้ผู้ใหญ่เตือนก็ไม่ฟัง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นลองเองเลย
ใช่ค่ะ
ลองเองปุ๊บจะได้รู้เลยว่ามันมีพิษภัยกับร่างกายอย่างไรประมาณนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยเลือกเป็นเด็กคนนี้ด้วย
อ่า
แล้วก็อายุน้อยค่ะ เริ่มลองตั้งแต่ปสามปสี่อย่างเงี้ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับแค่ปสาม ก็ลองแล้วแล้วก็พบด้วยตัวเองนะครับว่ามันมีพิษภัยที่เกิดขึ้นกับตัวเองทีนี้พี่เก๋มีโครงการอย่างไรบ้างที่จะ ทำต่อไปในอนาคตให้กับชุมชนนี้นะครับในฐานะที่เราเป็นประธานอสสเขตดอนเมือง
โชคดีที่ชุมชนนี้นะคะ อสสเนี่ยมีสามท่าน อีกหนึ่งท่านเป็นประธานชุมชนด้วย เราก็เลยมีการได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราจะทำยังไงกันดีกับเนี่ยได้ลองไปพูดคุยแล้วมีเด็กหลายคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
อ๋อ
เราก็เปลี่ยนกันค่ะช่วงเย็นเนี่ยเด็กสามกลุ่มเนี่ยเราก็แบ่งกันไปเข้าไปให้ความรู้ในแต่ละกลุ่ม คือในช่วงของเด็กประถมมัธยมหรือจะเป็นเด็กเทคนิคอะค่ะเราให้ความรู้เขาสม่ำเสมอค่ะ ให้เด็กรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่อยากลองหรือว่าคนที่ลองไปแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าประธานชุมชนเป็นอสสด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปพบกับประธานชุมชนดูสิครับว่าประธานชุมชนเนี่ย เขามีวิธีการสกัดกั้นบุหรี่ไฟฟ้ายายาเสพติดเนี่ยไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนนี้อย่างไรตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับพี่อ้อนะครับประธานชุมชนครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับครับศรีวิชัยตะโกอยู่ครับประธานชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ในเรื่องของยาเสพติดนะครับก็คือชุมชนเองนะครับก็มีกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับซึ่งเราได้จัดตั้งกองทุนแม่เมื่อปีหกหนึ่งนะครับกระบวนการของเรื่องยาเสพติดในช่วงก่อนๆเนี่ยก็คือเราทำความเข้าใจเปิดเวทีชาวบ้านนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจครับผู้ปกครองนะครับส่ง น้องที่ติดยาตอนนั้นก็ ก็คือแบบให้ความร่วมมือแล้วก็ส่งเข้าบำบัดตามกระบวนการที่เราได้ไปอบรม เรียนรู้กับกองทุนแม่นะครับแต่มาปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบก็คือ นโยบายของเราเองเนี่ยก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นเรื่องอันตรายแล้วก็เท่าที่มองอยู่แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับอสสชุมชนนะครับ
ครับ
ก็บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมุ่งเข้าประเด็นมาที่ เยาวชนส่วนมากจะเป็นเด็กที่อยู่ในชั้นช่วงชั้นประถมอะครับ
โอ้
เนี่ยครับพวกเรามีการพูดคุยก็วางแผนกันนะครับว่า เบื้องต้นเนี่ยเราก็เข้าไปพูดคุยกับน้องๆที่ที่มีการสูบเนี่ยเรื่องของการให้โทษนะครับแล้วตอนนี้กระบวนการเนี้ย ทำความเข้าใจแล้วน้องก็ยังไม่ได้เบาลงก็เดี๋ยวมีการวางแผนนะครับกับอสสแล้วก็คณะทำงานชุมชนเนี่ยแล้วเราก็ จะจัดการกระบวนการตรงนี้ซึ่ง ชุมชนเองก็อาจจะมีงบประมาณมาจากหน่วยงานอื่นๆที่สนับสนุนนะครับก็จะใช้ตรงนี้เข้ามาแก้ไขครับ
ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับและนี่คือนโยบายอันเข้มแข็งนะครับของพี่อ้อครับประธานชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือน้องนะครับที่พี่เก๋ประธานอสสเขตดอนเมืองก็บอกว่าก็มีเด็กในชุมชนนะครับที่ประธานอสสเนี่ยได้เข้ามาคุยมาบอกถึงสิ่งที่ไม่ดีของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วน้องรายนี้เขาเลิกได้นะครับแต่เนื่องจากว่าน้องคนนี้เขายังเป็นเยาวชนอยู่เราก็เลยต้อง มาเห็นหน้านะครับหน้าหันหลัง อ่ะชื่ออะไรครับ
ที่ซับครับ
ชื่อซับนะ สูบบุหรี่ไฟฟ้ามา กี่ปีแล้ว
อืม ตอนปสี่ครับ
สูบป สี่ แล้วตอนนี้เราชั้นอะไรแล้ว
ปหกครับ
ป หก สูบตั้งแต่ป สี่ กี่ขวบตอนนั้นเรากี่ขวบ
สิบขวบครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สิบขวบเนี่ยก็เริ่มเข้ามาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว แล้วทำไม ถึงคิดว่าจะสูบบุหรี่ไฟฟ้า
มัน อยากลองครับ
อยากลอง อ่ะแล้วเราไปรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าได้ยังไง
ตามโซเชียล
โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เด็กยุคใหม่เนี่ยเขาดูจากโซเชียลดูจาก Instagram ไลน์ Facebook ใช่ไหม แล้วก็เลย ไปซื้อมาเพราะความอยากลอง ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เรา ไปหาซื้อบุหรี่ไฟฟ้ามาจากไหน
ตามตลาดนัดพวกนี้ครับ
ไปซื้อจากตลาดนัด เขาเขาวางขายเลยเหรอ
ใช่ครับ
ที่ไหนอะ
พวกไอโอโซนอะไรพวกนี้ครับ
ที่ไหนนะ
โอโซนครับ
ที่โอโซน โอ้ท่านผู้ชมครับ เอ่อน้องเขาบอกว่า ไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้ามาจากที่โอโซนที่เขตดอนเมืองใช่ไหม แพงไหมไปซื้อมาแพงไหม
ไม่ค่อยแพงครับสองสามร้อย
สองสามร้อยบาทโอ้โหสองสามร้อยบาทนี่ก็เราทานขนมได้ หลายอาทิตย์เลยนะ ใช่ไหม
ครับ
เก็บเงินไปซื้อหรือว่ายังไง
เก็บเงินครับ
เก็บเงินไปซื้อวันละเท่าไหร่
วันละยี่สิบบาทบ้างห้าสิบบาทบ้างครับ
โอ้เก็บวันละยี่สิบบาทห้าสิบบาทถึงจะเอาเงินเหล่านี้ไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งแน่นอนครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่เคยให้ สิ่งที่ดีกับสุขภาพเราเลยแถมผิดกฎหมายด้วยทีนี้ปัจจุบันยังสูบอยู่ไหม
ไม่ได้สูบแล้วครับ
ทำไมถึงเลิกสูบ
มันไม่ดีครับ
มันไม่ดียังไง
มันมีอาการแบบไม่ดีครับ
มีมีอาการไม่ดีกับสุขภาพของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เออแบบไอครับเจ็บคอแล้วมีเสลดพวกนี้
ไอเจ็บคอมีเสลด
ใช่
นานไหมกว่ากว่าที่เราสูบแล้วเราถึงจะมีอาการแบบนี้
นานอยู่ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ เดือน
เดือนหนึ่งท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าแค่เดือนเดียวน้องเขาเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าแค่เดือนเดียวเขาก็เกิดอาการไอเจ็บคอมีเสลด แสบคอ แล้ว ทำให้เราตัดสินใจเลิกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะไม่อยากเจ็บตัวมากไปกว่านี้ โอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับแสดงว่า น้องซับเนี่ย เขามี สามัญสำนึกที่ดีนะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาเกิดเจ็บตัวเขาแล้ว แค่เดือนเดียวเขาเจ็บตัวเลยเขาถึงเลิกจากบุหรี่ไฟฟ้าสุดท้ายเลย อยากให้ฝากกับเพื่อนๆที่ยังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่อยากให้ฝากเลยครับ
เลิกได้เลิกครับ
ฮะ
เลิกได้เลิกครับ
ขอชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งฝากเพื่อนๆเลย
เลิกได้เลิกครับ
ท่านผู้ชมครับ น้องซับบอกว่า เลิกได้เลิกนะเพื่อนๆนะครับและทุกคนด้วยนะครับ เชื่อน้องซับครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือคุณแม่ของน้องซับนะครับเด็กคนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
คุณแม่ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
น้องซับเนี่ย คุณแม่รู้ได้ยังไงว่าเขาเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้า
คือหนึ่งเขามีอาการไอแล้วก็มีเด็กในชุมชนมาบอกค่ะ ทีนี้ทีนี้ก็เริ่มสังเกตเขาทีนี้เราถามเขาป้าเขานิ่งนั่นคือว่าเขาผิด เขาจะนิ่งเขาจะไม่ตอบ พอจากนั้นบอกเขาเขาก็ ไม่พูดอะไรเขาก็เงียบ ทีนี้เราก็บอกถ้าอยากดูดเดี๋ยวขนมาให้มีหลายสีขนมาให้เขาลองเลย
อ๋อแสดงว่าห้ามแล้วไม่ฟังใช่ไหมก็เลยให้ลองเองเลย
ค่ะ ค่ะ จากนั้นเขาก็หยุด เขาก็เลิกไปอะค่ะ
แสดงว่าสิ่งที่เราห้ามเนี่ยไม่ฟัง เราให้ลองให้รู้
ค่ะ
ให้เขาเห็นว่า สุขภาพเขาจะเป็นยังไงประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นยังไง
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ไม่พอนะเขาก็ ไม่ดูดแล้ว แล้วเขาก็ไม่ไม่ไอไม่อะไรเพราะเราจะสังเกตอาการ เนี่ยค่ะทาง
ตอนนี้ อยากจะให้ฝากอะไรกับ ลูกหลานคนอื่นบ้างว่าลูกของเราเนี่ย เราให้เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเจ็บเอง
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะให้ฝากกับลูกของ พี่น้องประชาชนบ้าง
คือเดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้ามันออกมาใหม่เยอะแล้วน้ำยามันอันตรายมาก ถ้าเลิกได้ก็เลิกมันไม่เหมือนที่ว่าเขาออกแรกแรกแรกๆมันจะไม่แรงแต่เดี๋ยวนี้มันแรงมันแรงหลายอย่าง
เอาละครับ
ค่ะ
น้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไม่อยากที่จะสุขภาพเสียแค่เดือนเดียวเองของน้องซับก็เกิดอาการแล้ว
ค่ะ
ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าไม่ทำให้สุขภาพของใครดีเลยนะครับ
ค่ะ